ผมอธิษฐานไม่ถึง7 วันมื้อวานนี่มื้อนี้มาแล้วว่าซั่น เดี๋ยวเจ้าสิอธิษฐานบ่อธิษฐานคอยก็มาได้มื้อนี้บักอันนี้มันสิตายแล้วมันไข้ว่าซั่น หารถจะขั้นพาฝรั่งไปโรงพยาบาลอย่าเผาว่าซั่น มันบ่ตายได้นี่ดอกว่าซั่นผมพี่สิตายก่อนมันว่าซั่น เขาสิมาเอาเฮือนเอาสวนเอียงเบิดแล้วนี่ว่าซั่น ไว้มันบ่ไข้มันสิตายบ่คันบ่ผูกคอตายเอา ก็มัวพูดกันกับตาแสนอยู่นั่น ฝรั่งมันผัดเศร้าไข่แล้วคั่นนี่บ่ทันได้กินยาพอเม็ดบาดนี่ ว่าปาเทศกตีเอาหมอนั่นก็ได้ แกก็เล่าให้ฟังการ ล่มจม ล่มสลายทางธุรกิจถูกเขาหลอกเขาต้ม เป็นหนี้อยู่เดี๋ยวนี้ทำอย่างไรจะมีใช้เขา พูดไปพูดมามาลูบหัวเขา อาจารย์ต้องเป็นพระอริยเจ้าคักๆบอกเลขให้แน่ไปสัน พระอริยเจ้าผีบ้ามันจะไปบอกเลขว่าแต่มันบ่มันแนว